สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ นี่ก็อยู่กับช่องเราอีกเช่นเคยนะครับผมช่องพายเจ้าขุนใบบุญนะครับอ่าวันนี้ก็ กินอิ่มนะครับก็เลย นี่นะครับผมผลอย่างที่เห็นนะครับ อ่า นอนนะครับวันนี้ อ่า เด็กแอบอู้นะครับวันนี้ฮะ อิ่มมากนะครับผมดูสิครับดูพุงเลยครับผมโอ้โห นี่นะครับดู นอนทับขานะครับถ้าไม่ทับนี่นอนไม่หลับนะครับอ่า เป็นเด็กเลยนะครับผมนอนทับขาเป็นเด็กเลยนะครับนี่ ดูสิครับท่านอนโอ้โห อย่างเท่เลยนะครับเนี่ย อ่า กินอิ่มนะครับวันนี้ดูจากพุงก็น่าจะรู้นะครับ <laughs> นี่ฮะดูจากพุงก็น่าจะรู้นะครับโอ้โห นึกว่าจะภูเขานะครับเนี่ย น่าจะอิ่มมากนะครับผม อ่านี่ก็ขอนัดก็กล่อมนอนนะฮะ นอนทับขาเป็นหมอนเลยนะครับผมอ่า วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมวันหยุดนะน้องก็จะนอน เพราะว่าอิ่มนะครับผมอ่าได้กินเยอะก็อิ่มนะฮะ ดูเลยครับผมโอ้โห นี่นะครับผมนอนนะฮะ สบายใจเขาเลยนะครับผมอ่า นี่นะครับถ้านอนไม่ได้หนุนขานี่นอนไม่หลับนะครับผมต้องหนุนนะฮะ อ่า ก็อย่ามีดราม่านะครับผมอ่าเพราะว่า ธรรมชาตินะจ๊ะ อ่านี่นะครับผม
มีคิ้วมีคิ้ว
นอนหลับสบายเลยนะจ๊ะนี่อ่า อืม นี่นะครับผม
ฟังเสียงหายใจเนาะ
มีเสียงหายใจนะครับ
อิ่มจัด
อิ่มมากเลยครับวันนี้ ถ้าไม่เชื่อว่าอิ่มหรือไม่อิ่มนะครับดูพุงครับผมโอ้โห นึกว่าจะภูเขาหิมาลัยนะครับเนี่ย เริ่มเทิมเลยนะครับ จะอิ่มนะครับวันนี้อ่า ส่วนช้างเชือกอื่นๆก็ อ่ายังไม่นอนครับผมไม่มีนอนนะครับเชือกใหญ่นะฮะ นี่ก็รับแขกอยู่นะครับผมอ่ากินอย่างอร่อยอร่อยนะฮะ นี่นะครับผม อ่า
เลี้ยงช้างป้อนช้างจ้าทำบุญให้กับช้างนะจ้า ชุดละห้าสิบจ้า
นี่นะครับผม อ่า
ชุดจ้านะ
อ่า เชือกอื่นเขาก็ อ่ายืนกินกล้วยสบายใจนะครับผมกินกินอาหารสบายใจนะครับอ่า นี่ครับผมส่วนน้องใบบุญของเรานะครับอ่าใครจะทำอะไรไม่สนนะครับ หนูจะนอนนะครับผมอ่า หนูจะนอนหนูก็เลยนอนอย่างเดียวเลยนะครับทีนี้ นอนหนุนขาอีกด้วยนะครับดิ นอนเฉยๆนี่นอนไม่หลับนะครับต้องนอนหนุนขานะครับผมอ่า ก็ไม่ดราม่านะจ๊ะ <laughs> ดูท่านอนดูขาเขาสิครับโอ้โห นี่ฮะถ้าเกิดได้แม่คนไหนยังไม่เคยเห็นอ่า บาทาของช้างนะครับผมนี่นะครับผมนี่คือบาทานะครับผม อ่านี่นะฮะ นี่ครับผม ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะอ่าเราก็ให้มาดูนะครับผมนี่ นี่นะฮะ ใต้ขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ก็หลับสบายเลยนะจ๊ะ โอ้โหพุงเขาแบบ โอ้โห ภูเขาลูกใหญ่นะครับเนี่ย เนี่ยควานนัทก็ต้องนั่งเป็นเพื่อนนะครับผม อ่าเพราะว่าหางไม่ได้หางเดี๋ยวจะตื่นนะครับ ถ้าไม่หนุนขาก็ไม่นอนอีกนะครับผมนอนไม่หลับอีกนะฮะ อ่า ดูท่านอนเขาสิครับโอ้โห นอนซะน่ารักเลยนะครับดูดูขาเขา โอ้โห นี่ฮะ ก็นอนสบายใจเลยนะครับผม ส่วนเชือกอื่นเขาก็ กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับไม่สนใจนะครับผม ใบบุญของเราก็ไม่สนโลกนะครับนอนอย่างเดียวนะฮะ เชือกอื่นเขาก็กินอย่างเต็มที่นะครับผมอร่อยมากนะฮะ อ่านี่ครับผม นะ ประมาณนี้นะครับผม อืม ไม่เหมือนเด็กดื้อของเรานะครับนี่ <laughs> เด็กดื้อของเราก็อีกเช่นเคยนะครับผม วันไหนอิ่มนะครับ อิ่มมากๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่า หลับปุ๋ยนะครับ ไม่ต้องสืบนะครับผม อ่า อ่า อ่าเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม โอ้โห ดูสิครับ ดูพุงของเราสิครับ ที่ภูเขาจะชัดนะครับเนี่ย อ่า ดูนะครับผม โอ้โห มองมุมนี้นะครับ เหมือน เหมือนอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย <laughs> ให้ดู มุมหางวางครับผมเนี่ย เขาก็จะเก็บหางเขาไว้นะครับ อ่า เขาก็จะเก็บหางเขาไว้ตรงขานะครับผม นี่ฮะ เก็บหางไว้นะครับ
ถ่ายรูปไหมลูกไม่ได้
นี่
ไม่ถาม
ห่วงหางนะครับผม ห่วงหางนะฮะ ก็จะเอาหางเก็บไว้นะครับผม แล้วก็ขา ปิดไว้อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย อ่า นี่นะครับผม ด้านหมดแล้วนะครับตรงนี้ นี่ครับดูเล็บของเขาสิครับผม อ่า นี่คือเล็บนะครับ เล็บหน้านะครับเนี่ย อืม นี่คือเล็บนะครับ เล็บไม่แตกนะครับ เล็บไม่แตก นี่คือใต้ท้องนะครับผม <laughs> ดูพุงครับ โอ้โห ยอดเลย อิ่มมากนะครับวันนี้อิ่ม อิ่มจัดเลยนะครับวันนี้ มีเล็บหลังนะครับ นี่ นอนเจ้าน่ารักเลย อ่า ก็อยู่กันสองคนนะครับผมอ่าพ่อลูกเขานะฮะ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม น้องก็กินอิ่มนะครับแล้วก็นอนนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ก็นอน หนุนขานะครับผม ก็ ไม่ดราม่านะจ๊ะว่าทำไมต้องเอาขาไปให้น้องอันนี้นะจ๊ะอ่า น้องก็ชอบหนุนขาของควานนะครับผม ชอบอยู่ใกล้ๆขานะครับ ถ้าไม่อยู่นี่คือนอนไม่หลับนะครับผมอ่า ควานก็ต้องไปนั่งแล้วก็เอาขาให้หนุนนะครับ นั่นขานะครับผมอ่าก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมไม่ใช่เออาจจะดราม่าอย่างเดียวนะจ๊ะอ่าก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับผมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ